I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนPGนะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะครับนะเล่าเก่าเล่าปีอีกแล้วนะครับวันนี้นะเล่าใหม่หรือเล่าอะไรก็เล่าไปเถอะ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาทุนมา700นะครับเนาะอ่ะโอเค ก็เมื่อกี้มาหมุน test ไปนิดหน่อยแล้วกันนะครับโดนไปแล้วรอบนึงอ่ะบอกตรงนะครับ <laughs> อ่ะมาจัดกันต่อนะครับ ก็ซื้อไปเลยนะครับ600นะ bet 8นี่แหละนะครับ เมื่อกี้ก็โดนไปแล้วรอบนึงนะครับใน bet 8นี่แหละนะครับนะ <laughs> เอาเรื่องขอแค่มือหน่อยแล้วกัน อ่ะได้มา4 scatter นะครับ อ่ะไปดูกันเลยนะครับวัยรุ่นนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะหุ้ยสวย scatter มามันก็จะเพิ่มตัวคูณนะครับแล้วก็เพิ่มหมุนนะครับวัยรุ่นนะรู้เรื่อง ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวัยรุ่นนะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยหุยหุยหุยสอนหรือเปล่า เฮ้ยคูณ16ไปแล้วนะวัยรุ่นนะ สอนมาหน่อย ถ้าสอนมาแก้วเลยนะ ไหลไปครับ โอ้โหเอาเรื่องนะครับ scatter มารัวๆเลยนะ คือมา3 scatter เลยอ่ะโอเคเต็มคาราเบลนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับผม โอ้โหว้าวเยอะจัดนะครับ <laughs> เฮ้ยสวย โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องนะครับมาอย่างนี้เอาเรื่อง ก็อย่างที่บอกไปนะครับเต็มคาราเบล อ่ะไปดูกันต่อนะครับ สวยงาม scatter มาอีกแล้วเป็นไงล่ะวัยรุ่นโอ้โหเอาเรื่อง ซื้อไป600นะครับ สวยสวยเป็นไง เฮ้ยถุงถุงถุง เอาเรื่องเป็นไงเต็มกราฟนะครับดอกนี้ <laughs> สวยงามฮะ <coughs> เต็มกาลาบิลนะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับผมนะ อุ้ยได้อยู่นะครับ เอ้ยมาว่ะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับหมุนสุดท้ายนะทุกคนนะ ขอสวยๆไว้ก่อนนะครับ โอ้โห อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็จบกันไปที่ 1,696 นะครับผมนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็เพิ่ม bet ไปหน่อยแล้วกันไป bet 20เลย ดีไหม อ่ะ bet 12ก่อนแล้วกันนะครับนะ900นะครับ อีกใจหนึ่งผมก็กลัวว่ามันจะดูดเอานะครับ <laughs> เอาเรื่องนะครับรอบนี้ก็ได้มา5 scatter นะครับก็ เริ่มที่คูณ10นะครับนะหมุน10นะครับคูณ10ด้วยซ้ำนะครับ ก็เกมนี้นะครับผม คิดว่ามันต้องเน้น scatter นะทุกคนนะมาเยอะๆยิ่งดีนะครับเพราะว่าตัวคูณมันก็จะขึ้นนะครับแล้วก็หมุนก็จะเพิ่มมานะฮะ สวยงามครับผม โอ้ยเกินไปวะนะ ขอที่สวยหน่อยเถอะ อันแน่ เอาได้อยู่นะครับ รอบนี้ไม่มี scatter มาเลยนะฮะ เกินไปวะนะเอามาแล้ว เอามาอีกแล้วนะครับต่อเนื่องนะครับ <laughs> มาติดๆเลยเป็นไง โอ้โหดีนะเนี่ยไม่ซื้อแบบว่าพันห้าเมื่อกี้นะไม่งั้นโดนแน่เลยนะครับ ไม้นี้เราโดนนะวัยรุ่นนะ ซาติไหน เออเป็นไง โอ้โห ขนาดว่ามันเป็นตัวหนังสือนะเป็น K นะมาโคตรเยอะ แล้วดูเต็มกาลาเบลนะครับอ่ะขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเครู้เรื่องนะครับ อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับวัยรุ่น โอเคเต็มกาลาเบลนะครับนะ ทุน800หรือ700มาเมื่อกี้ลืม <laughs> โอเคบวกมา 3,000 กว่า อ่ะโอเคไม่ไปต่อดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะก็ไปต่อเกมอื่นดีกว่านะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับวัยรุ่นก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อ บ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบ